เสื้อชีฟองค่ะ พิมพ์ลายดอกนะคะ รุ่นนี้ทำเป็นกึ่งคอจีนนะคะ กระดุมจีนประมาณนี้ค่ะ แต่จริงๆไม่ใช่กระดุมจีนนะคะ กระดุม อัดผ้าลายเดียวกันกับตัวเสื้อค่ะ คุณลูกค้า เพนนีลองปลดให้ให้ดูนะคะว่าเสื้อเนี่ย พอเราปลดกระดุมออกมาเนี่ย สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่ชอบใส่คอปิดอะค่ะ คุณลูกค้า เราก็สามารถเปิดให้โล่งๆได้สบายๆนะคะ ในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวหรืออากาศเย็นสบาย เลือกที่จะสวมใส่ผ้าที่ใส่สบาย ใส่แล้วไม่อึดอัด ไปเที่ยว ทำงาน ต่อด้วยเที่ยว ไปได้หมดค่ะคุณลูกค้า ลายผ้าสวยนะคะ ให้ชมนะคะ แขนมีระบายค่ะคุณลูกค้า สีสันซัมเมอร์นี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะคุณลูกค้า ถ่ายรูปออกมาก็สวยนะคะ ถ่ายออกมา สดใสอะค่ะ คุณลูกค้ากระดุม ถ้าเราอยากจะติดนะคะ นี่นะคะ ติดลองดูสักเม็ดนึงก็พอได้อยู่นะ <laughs> มีซับในปกตินะคะ คุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ S เช่นเดิมค่ะ เพนนีอกสามสิบสามใส่เสื้อ S อกสามสิบหกนะคะ คุณลูกค้า ยังเหลือนะคะ ยังเหลือนะคะ ความยาวอยู่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะคะสำหรับไซส์ S นะคะ มีระบายรอบตัวนะคะ ระบายช่วงเหนือเหนือหน้าอกนะคะ ลูกค้าอกเล็กอกใหญ่ใส่ได้หมดค่ะ แขนก็สามส่วน บางคนก็บอกสี่ส่วนได้ค่ะ ความยาวอยู่ประมาณ สิบแปด นิ้วครึ่งนะคะ วงแขนกว้างค่ะ ใส่แล้วไม่อึดอัดค่ะ คุณลูกค้า มีหกไซส์นะคะ ทำมาสองสีนะคะ สีชมพูกับสีเขียวอมฟ้าค่ะ คุณลูกค้า สนใจทักมาได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมสั่งซื้อด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ